สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่ให้เกียรติติดตาม ช่องเฮาครับ วันนี้มาเบิ่ง อ่า ลูกป่าเพิ่น ฟักมัน วัดมันฟักมันในสูตร เดิม โดยใช้ผ้า โอ้ยมันนี่ก็โลกขนาด นี่ครับ
บรรยากาศก็
การฟักมัน เพิ่นกับเมีย เบิ่งเบิ่งฟังรุ่นรุ่นเก่า
ใช่ก็บอกรุ่นไม่
นี่ฟัง ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวสิเฮาสิพาไปเบิ่ง ไกลทาย <laughs> การเฮ็ดมันรุ่นใหม่ ใส่เครื่องทุ่นแรง นี่ใส่ ใส่วิธีฟักมือ
มันซัมเมอร์
มันสับมือว่าซั่น นี่เป็นยายชี้จอยบ่มาเนาะ ได้ชี้หาเขียดบ่มาเว้ยนี่
หัวก็เสียครับ
นี่ครับ เดี๋ยว
มีอากะปู
สูตรการฟักมันให้เบิ่งนะครับ เก่า หาเบิ่งยากครับ
หาดูยากแล้ว
นี่ นี่ครับโทรศัพท์โปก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 
เข้า
นะ
เอายังรู้สู้อยู่ ยังให้
นี่ แป้งดีครับนี่ มันแข็ง สูตรแบบ นี่มองที่ตาก นี่ซุปท่านได้ขุดขึ้นก็มี เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีเพิ่นตาก นี่ครับ มันเป็น ตากแดดอยู่
เพิ่นก็มากิน มากิน
ครับ เดี๋ยวสักครู่เราสิพาไปเบิ่งการเฮ็ด รุ่นใหม่ การตากนี่ใช้เวลาจักมื้อพี่ จังแห้ง
สองสามมื้อ
สองสามมื้อก็ได้การละแม่นบ่
สามมื้อสี่มื้อ
ราคาช่วงนี้ก็อยู่เจ็ดบาทปลายถึงแปดแปดบาทกว่าครับ ราคามันแห้งมันเซ็ต
แค่บาท
ประมาณสามบาท
สามได้สอง สองบาท
สองบาทห้าสิบ
แล้วพอดีสองบาทกว่า จากเจ้า
จักหน่อยเราสิพาไปเบิ่งกันการเฮ็ด
การอัน
เออ
เฮ็ดแบบทัน
รุ่นใหม่แบบทันสมัย สวนใกล้ๆกัน <laughs> อ้ายน้องกัน <laughs> ให้เบิ่งซะก่อนนี่
โลโซ่
แต่ว่าโลโซอยู่ สิพาไปเบิ่งเลาเจ้าของวลีเด็ด
เรา
อนุรักษ์เนาะ
อันนี้ยังโลเทคอยู่
อนุรักษ์ไว้
ครับให้เบิ่งแบบจ๊ะๆ
เราเฮ็ดแบบอนุรักษ์ไว้
เฮ็ดแบบโบราณ
บ่อยากถิ่มแบบเก่าเนาะ
อนุรักษ์ของเก่า
<laughs> ซูมให้เบิ่งแบบจ๊ะๆการสับในมุมกล้องบ่คือไผ ป๊อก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 อยู่นี่ล่ะครับ เดี๋ยวเราสิพาไปสวนอีกสวนหนึ่ง มาอีกสวนหนึ่งครับ การเฮ็ดมัน <laughs> การเฮ็ดมันในสูตรใหม่บัดนี้ มาเบิ่งการเฮ็ดมันในสูตรวิถีชีวิตใหม่ ใช้เครื่องทุ่นแรงบัดนี้ นี่ครับ
ปีกายนี่เด้มันหัวดีกว่าขายหัวมันเอา
เดี๋ยวเราสิเบิ่งวิธี วิธีใช้เครื่องเทคโนโลยีเข้ามาผสมผสาน ในการ ซอยฝักมัน นี่ครับกำลังเก็บใส่กระสอบ
เครื่องช่วยทุนเหล็กนี่
เก็บใส่กระสอบซะก่อนแม่นบ่อันดับแรก
แม่นค่ะถ้าไม่เก็บใส่กระสอบมันก็เทไม่ทันค่ะ
มันจะเทไม่ทัน
ค่ะ พอเครื่องปั่นแล้วมันก็ สีเหลงเลยนะ
<laughs>
มันสีเหลงเลยนะนะ
ครับ เป็นวิธีการ การฝานมัน ในรูปแบบ ทันสมัย ใช้เครื่องทุ่นแรง ว่างั้นน่ะ แบบโบราณ <laughs> สวนใกล้ๆกัน <laughs> อ้ายน้องพี่นะ
มีแต่ของโบราณ
เอาละครับ ติดเครื่องแล้ว ติด แห้งบ่ถึง
แห้งบ่ถึงมัน
โอ้ยยอมนะข้อยก็ได้
อีหลีหั้นแหล้วเนี่ยจะได้เนี่ยเฮ็ดนำกันรถไถ ว่าปีที่มาเช้าเฮ็ดหน้าเอา
การเย็น
อากาศบ่ทันได้ร้อน
กำลังบ่บ่ถึงมันก็บ่
อืม
คือบ่เกี่ยว เสียเที่ยวอยู่
เอาใหม่ครับ ติดเครื่อง ใส่เครื่องคูโบต้า อาร์ ที ร้อย อื้อติดแล้วบัดนี้ แล้ว บ่ไหวบ่ลง